ครับสวัสดีครับพบกับ burapa channel นะครับเช่นเคยนะครับ ครับวันนี้ก็จะมาดูการ เตรียมน้ำนะครับที่ฟาร์มนะครับว่าขั้นตอนการเตรียมน้ำเป็นอย่างไรนะครับ การเตรียมน้ำก็ต้อง ได้น้ำที่ว่ามีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ น้ำที่ปลอดเชื้อนะครับแล้วก็ ตะกอนก็ไม่ควรที่จะ เข้ามาในบ่อนะครับ ครับเราก็จะมาดูวิธีการ เอาน้ำเข้าก่อนนะครับของที่ฟาร์มนะครับ นี่ก็จะเป็น บ่อเลี้ยงนะครับที่เราเอาน้ำเข้านะครับ หลักการของฟาร์มนะครับก็จะใช้น้ำจากบ่อ ชงนะครับ บ่อชงก็จะ เป็นบ่อที่น้ำพร้อมใช้นะครับคือ ลดสารตะกอน แล้วก็ ฆ่าพาหะนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งเคย หรือไม่ ว่าจะเป็น สัตว์จำพวกลูกปลานะครับก็ต้องกำจัดออกก่อนนะครับ ครับนี่ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงที่เราเอาน้ำเข้า เราก็จะเอาน้ำเข้าพอท่วมพื้นนะครับ ถ้าน้ำเฉลี่ยต่อบ่อก็อยู่ประมาณ 70-80 เซนติเมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการเซตเครื่องตีน้ำนะครับ แล้วก็ จะลง วัสดุ ปูนนะครับปูนก็จะเป็นจำพวกปูนร้อนนะครับ ที่ มีค่า pH ที่สูงนะครับแล้วก็โซดาไฟนะครับ เราจะลงทีละ อย่างนะครับจะไม่ลงพร้อมกันนะครับ อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นเครื่องปั่นนะครับ โดยจะมีถัง3 ตัน 5ครับนี่ขั้นตอนเราก็จะเติมน้ำ เข้าแล้วก็ละลายปูนลงก่อนนะครับลำดับแรกนะครับ ส่วนโซดาไฟเราก็จะลงถัดไปนะครับคือลงทีละอย่างให้หมด ไปทีละอย่างนะครับนี่ก็จะเป็น ปูนร้อน วัตถุประสงค์ของที่ฟาร์มก็คือ ต้องการเพิ่ม pH ให้มากกว่า 9 นะครับ เพราะว่าฤทธิ์ pH ที่ว่ามีความสูงก็จะสามารถ ไปฆ่าเชื้อในบ่อเลี้ยงของเราได้นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นเครื่องปั่นปูนนะครับ ก็จะ ทยอยลงนะครับ เรื่อยๆละลายลงปูนลงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าปูนจะหมดนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลงโซดาไฟ นี่ก็จะเป็นโซดาไฟนะครับก็ละลายน้ำลงนะครับ ก็จนกว่า เครื่องตีน้ำตีจนทั่วนะครับ ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ เราก็จะเก็บน้ำมาเช็คค่า pH นะครับ ค่า pH ที่เราได้ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ 9.3 ถึง 9.5 นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นการละลายลงนะครับ ครับหลังจากที่เราละลายปูนเสร็จนะครับ เราก็จะ ทำการ พักน้ำไว้1คืนนะครับ ครับพักน้ำไว้1คืน หลังจากนั้นนะครับ อีกวันรุ่งขึ้นนะครับ เราก็ จะ ดูดน้ำ เข้า บ่อเลี้ยงจนเต็มนะครับ ช่วงระหว่างการดูดน้ำเข้า ให้เต็มนะครับ เราก็จะให้คนงานนะครับทำการขัดบ่อนะครับ วัตถุประสงค์นะครับของการขัดบ่อก็เพื่อที่จะให้ปูน แตกตัว แล้วก็ ทำให้ตะกอนนะครับ พื้นบ่อนะครับ ให้ รวมกันนะครับ แล้วก็ตกไปในหลุมเลนนะครับ โดยจะใช้แรงเครื่องตีน้ำในการผลักดันนะครับ ให้ตะกอนปูนแล้วก็พื้นบ่อที่ว่ามีตะกอน หลงเหลืออยู่นะครับ ก็จะให้ตะกอนไปรวมในหลุมเลน แล้วก็ทำการดูดออกนะครับ นี่ก็จะใช้ แรงงานคนนะครับ ในการขัดบ่อ ครับหลังจากนั้นเราก็จะ เติมน้ำเต็มแล้ว ก็จะเป็นขั้นตอนการ ทิศฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ฆ่าพาหะอีกทีนะครับ ถ้าว่ามีพาหะที่ว่าเล็ดลอดเข้ามาได้นะครับ เราก็จะลง พวกสารฆ่าพาหะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการลากพาหะนะครับ ทิ้งไว้หนึ่งวันเราก็จะทำการลากพาหะ ถ้าเราลากพาหะไม่เจอนะครับ เราก็ จะไปที่ขั้นตอนการเตรียมคุณภาพน้ำนะครับ ทั้งค่า อัลคาไลน์นะครับ เราจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ ซึ่งค่าอัลคาไลน์ของเรานะครับ จะกำหนดอยู่ขั้นต่ำ 140 ppm นะครับ ก็จะเน้นอัลคาไลน์ที่มีความ สูงเลยนะครับ เพราะว่าจะช่วยในการ ลอกคราบแล้วก็อัตรารอดของกุ้งเล็กนะครับ จะดีกว่าอัลคาไลน์ที่ต่ำนะครับ และอีกอย่างที่เราต้องควบคุมก่อนปล่อยก็จะเป็นค่า pH นะครับ pH ก่อนปล่อยที่ฟาร์มก็จะอยู่ประมาณ 8.0 ถึง 8.3 นะครับ ในช่วงการเตรียมน้ำนะครับ ก็ตั้งแต่น้ำเข้าถึงปล่อยกุ้งก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ 16 วันนะครับ น้ำเข้าบ่อก็จะกินเวลาอยู่ประมาณ 4 วันนะครับ น้ำเข้าเต็มแล้วก็ทีตเตรียมคุณภาพน้ำก็อยู่ที่ 12 วันนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเตรียมคุณภาพน้ำมีลงสีน้ำเทียม และก็จุลินทรีย์นะครับที่ความเข้มข้นที่สูงนะครับ นี่ก็จะเป็นจุลินทรีย์วมนะครับ จากกรมประมงนะครับ ที่เราทำการหมักนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์เราก็จะหมักวันเว้นวันนะครับ ในช่วงนี้ก็จะควบคุมด้วยจุลินทรีย์ แล้วก็เป็นการลด pH ไปด้วยในตัวนะครับ ครับ ก็การเตรียมน้ำเพื่อปล่อยก็ต้องใช้ระยะเวลาประมาณ 12 วันนะครับ เพื่อที่จะให้คุณภาพน้ำค่าแคลเซียมแมกนีเซียมอัลคาไลน์มีค่าที่สมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นก็นำลูกกุ้งมาปล่อยนะครับ นี่ก็จะเป็นกุ้งเล็กที่เราลงไปนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ